นี่นะคะสำเร็จแล้วนะคะฝนกำลังลงเม็ดนะคะ เชฟข้างถนนนะคะ เรามาดูเชฟข้างถนนกันเลยนะคะ วันนี้กับเมนูผัดหอยลายตัวเบ้อเร่อยั่วๆแบบนี้เลย มีคุณผู้ชมด้วยนะคะ ชมกันสดๆอยู่ข้างถนนเลยนะคะ
ผัดหอยลายตัวโตๆแบบนี้นะคะ กิโลละเพียงแค่ 80 บาทเท่านั้นนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกเผานะคะ พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ใบโหระพานะคะ ใส่ตอนจบนะคะนี่เลย ทำกันด้วยเตาถ่านอยู่ข้างทางนะคะ ยั่วๆนะคะนี่เลย ตัวเบ้อเร่อเลย เมนู มื้อเย็นเยี่ยมไปเลยพี่สีบอก จัดจานพร้อมรับประทาน ท่านไหนชอบทานผัดหอยลายก็ ลองเอาไปทำทานดูหรือยังไม่เคยทำลองทำดูนะคะทำง่ายๆค่ะ ใส่น้ำมันหอยรสดี นะคะ แค่นี้เองใส่ซอสแค่นี้ปรุงรสนะคะ ออกหวานเค็ม แค่นี้ก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆได้เลยจ้า